กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะสัญญาณจากอัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้วนะคะวันนี้เรื่องอุทธรณ์ ฎีกาสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เชิญค่ะ
วันนี้เรื่องง่ายๆอุทธรณ์ ฎีกามีคนมาหาผมเยอะเลยนะแล้วก็มาบอกว่าจะทำยังไงดีคดีจะอุทธรณ์ฎีกาได้ไหมส่วนใหญ่จะถามอย่างนี้ครับทีนี้ต้องเข้าใจก่อนสมมติถ้าเราไม่พอใจคำพิพากษาเนี่ยเราสามารถอุทธรณ์ฎีกาได้ไม่เห็นด้วยนะครับใช้คำว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยสามารถอุทธรณ์ฎีกาได้โดยปกติเนี่ยต้องอุทธรณ์เนี่ยภายในหรือฎีกาภายใน30วันนับแต่วันที่ศาลชั้นต้นเขาอ่านคำพิพากษา นะครับ ทีนี้บางคนก็บอกว่าเอ๊ะเขาเขียนไม่ทันทำยังไง
ค่ะ
เขียนไม่ทันก็สามารถที่จะ ขอขยายระยะเวลาได้ นี่คือหลักการก่อน แต่ชาวบ้านบางทีก็ไม่รู้ไงไม่รู้อันที่หนึ่งนะครับแล้วอันที่สองเนี่ยที่สำคัญที่สุดจะต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าไอ้การที่จะใช้คำพิพากษาอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยครับ มันมีอยู่อย่างหนึ่งว่าพยานหลักฐานเนี่ย ต้องมาตั้งแต่ศาลชั้นต้น
ค่ะ
นะครับมันต้องมาตั้งแต่ศาลชั้นต้นไม่ใช่มาเอาตอนที่อะไร ตอนที่เรา เรียกไงนะตอน ได้ยินไหมครับ
ค่ะได้ยินค่ะอาจารย์
โอเคไม่คือพยานหลักฐานมันต้องมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ย ปรากฏว่า พยานหลักฐานเนี่ยมันจะไม่มี คือทุกคนถามว่าแล้วจะเติมพยานหลักฐานในชั้นอุทธรณ์ฎีกาได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้
อ๋อค่ะ
นะครับถ้าจะมีต้องมีมาตั้งแต่แรกเลย ทีนี้ในการนำสืบพยานทั้งหลายเนี่ยเท่าที่ผมทราบนะครับบางที คู่ความ ก็นำเสนอพยานหลักฐานไม่ครบ
ค่ะ
ถามว่าขอเพิ่มได้ไหมคำตอบยังยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ได้เพราะฉะนั้นใครเวลามีความอะไรกันเนี่ยพยายามนำเสนอหลักฐานให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ อย่างที่คุณสุนันท์พูดเมื่อสักครู่ว่ากรณี คนที่เห็นขับรถเนี่ยขอกล้องนั้นไอ้พวกนี้ต้องเอามาให้หมดเวลาจะสืบพยานในศาลชั้นต้นเนี่ยต้องเอามาประกอบให้หมดเพราะชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาศาลเขาไม่ฟังแล้วเขาไม่ดูแล้ว
ค่ะ
ถ้ายอมให้เสนอพยานหลักฐานในชั้นเหล่านั้นได้นะครับมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดครับ
ค่ะ
นะก็บอกไว้เตือนฝากไว้นิดนึง เอาไว้แค่นี้ครับ
ค่ะ
วันนี้มีคำถามเยอะไหมครับ
เข้ามา11คำถามแล้วค่ะอาจารย์
เอาเชิญเลยครับ
เริ่มที่คุณสมรนะคะบอกว่าสามีไปเช่าซื้อรถกับบริษัทไฟแนนซ์แล้วก็ใช้ชื่อเธอ
ครับ
แต่สามีเป็นคนผ่อนปรากฏว่าตอนนี้เลิกกันแล้วค้างค่างวด4งวดแล้วนะคะก็เลยสงสัยว่าจะทำยังไงดีอะค่ะอาจารย์
ครับ สามีเอาไปรถไปใช้เหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ส่งแต่ว่าชื่อเป็นชื่อเธอนะคะ
แล้วถ้าเราส่งแล้วเขาจะคืนรถให้เราไหม
ค่ะ นะ
เนี่ยคือปัญหา
อันนี้ต้องไปเจรจากันใช่ไหมคะ
เราคือถ้าส่งแล้วก็เราเอารถมาคืนมาเนี่ยมันก็คงไม่มีปัญหาทีนี้ตอนที่หย่ากันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ตอนที่เลิกกันเนี่ยไม่รู้จะตกลงกันเรื่องรถนี้ยังไง
ค่ะ นะก็คือต้องพยายามไปเจรจากับเขาให้ได้นะคะ
ต้องเจรจาก่อนไม่เช่นนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าค้างอยู่4 งวดเราก็กลายเป็นคนรับภาระไป
ค่ะ
นะครับ
นะแล้วก็คุณทวีชัยบอกว่ามีคนมาขอกู้เงินก็ทำสัญญากันถูกต้องแล้วก็เอาโฉนดที่ดินมาค้ำประกันเขาก็คิดดอกเบี้ยตามกฎหมายกำหนด15% ต่อปีปรากฏว่าผู้กู้ต้นก็ไม่จ่ายดอกก็ไม่จ่ายมากว่า4 ปีแล้ว นะเขาก็เลยไปติดต่อเจ้าหน้าที่ขอโอนโฉนดที่ดินหรือไม่ก็จะขายนะเพราะว่าถ้าทบต้นทบดอกเนี่ยเขาบอกว่ามันน่าจะเกินราคาที่ดินแล้วปรากฏว่าผู้กู้กลับไปร้องศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็หาว่าเขาเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดตอนนี้เข้าไปรายงานตัว แล้วก็คำนวณดอกเบี้ยต่างๆเรียบร้อยปรากฏว่าเขาเป็นฝ่ายถูกก็เลยรู้สึกว่าแหมเจอแบบนี้ นะถ้าจะฟ้องร้องกลับเนี่ยจะมีอายุความไหมอะฮะพอผ่านมา5 ปีแล้วอะค่ะอาจารย์
ฟ้องข้อหาอะไรครับ
คือจะฟ้องที่เขาไปใส่ร้ายไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมนะคะอาจารย์
อ๋อ เขาแจ้งความเมื่อไหร่เขาไปใส่ร้ายเราเมื่อไหร่
5 ปีผ่านมาแล้วค่ะอาจารย์
โอ้5 ปีมันขาดอายุความแล้วครับ
โอ้ไม่ได้แล้วนะคะ
ขาดอายุความไปแล้วเอานะ
ค่ะ
อย่าไปใส่ใจเขาเลย
ทำใจนะฮะ แล้วก็คุณอภิวัฒน์ค่ะบอกว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ประมาณ 70,000 ตอนนี้ทางบริษัทกำลังจะฟ้องเขาก็เลยสงสัยว่าถ้าบริษัทเป็นฝ่ายชนะคดีเนี่ยเขาจะถูกยึดทรัพย์ไหมแล้วก็ทรัพย์สินอะไรบ้างที่เขาจะยึดอะค่ะ
ครับ ก็ทรัพย์สินทั่วไปแหละครับถ้าเขาชนะคดีแน่นอนถ้าเราไม่จ่ายเงินตามคำพิพากษาของศาลเนี่ยเขาก็ยึดทรัพย์สินของเรา
ค่ะ
ทรัพย์สินที่ยึดเนี่ยถ้าทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการดำรงชีพเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพเนี่ย ก็ยึดไม่ได้นะครับโทรทัศน์อะไรพวกนี้ยึดไม่ได้เขาจะคำนวณราคาไว้
ค่ะ
ประมาณ 100,000 บาทนะครับที่จะยึดถ้าเกินกว่า
ค่ะ
100,000 ก็อาจจะยึดได้ส่วนถ้ามีบ้านก็ดูราคาบ้านก่อนถ้าบ้านราคาเป็นล้านแล้วมายึดเงินแค่ยึดแค่หนี้ 70,000 ก็ยึดไม่ได้ศาลไม่ให้ยึดนะครับ
ค่ะ
ส่วนเงินเดือนนั้นก็จะมีเงินเดือนถ้าไปขออายัดเงินเดือนถ้าเป็นไม่ใช่ราชการเนี่ยถ้าราชการอายัดไม่ได้แต่ถ้าไม่ใช่ราชการเนี่ยก็เขาก็ขอแบ่งการชำระหนี้ได้แต่ต้องเหลือเงินเดือนให้เราไม่น้อยกว่า 20,000 บาทครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วอีกข้อเขาถามว่าเขามีเงินประกันสังคมชราภาพน่าจะประมาณสัก 50,000 กว่าบาทไม่ทราบว่าจะไปยึดเงินก้อนนี้เขาว่าได้หรือเปล่าอะฮะ
ครับ ไม่ได้ครับเงินประกันสังคมก็ดีเงินประกัน เงินพวกนี้ดีเอาไม่ได้เลยครับเพราะว่านี่เป็นเงินก้อนสุดท้าย ของการได้สิทธิประโยชน์ที่จะดำรงชีพได้กฎหมายเขียนไว้ชัดกับประกันสังคมเนี่ยเอาไม่ได้ครับ
ค่ะ คุณธีรพลบอกว่าเขาเนี่ยของหายก็เลยคิดว่าคงมีขโมยขึ้นบ้านปรากฏว่าคนที่ขโมยเนี่ย
ครับ
คือญาติกันเองนะคะตอนที่เขาไปแจ้งความเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าญาติเป็นคนขโมยตอนนี้รู้แล้วไม่ทราบว่าจะไปถอนแจ้งความจะได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ไม่ได้ครับถอนแจ้งความไม่ได้แต่ถ้าเป็นลูกหลานนะลูกหลานเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นอะไรอันเนี้ย
ค่ะ
ศาลไม่ลงโทษก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นญาติกันส่วนใหญ่บอกให้ก็ได้เขาก็เคยทำกันดาราเนี่ยเขาเคยทำกันเวลาเขาทำเขาก็บอกเกิดการเข้าใจผิดให้การใหม่ก็สั่งไม่ฟ้องได้
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วก็คุณราฮามีนะคะบอกว่าไปค้ำประกันรถให้เพื่อนเพื่อนขาดส่ง
ครับ
ตอนนี้รถยังไม่ถึงกับโดนยึดนะคะแต่ว่ามีจดหมายมาให้เขาไปรับผิดชอบเขาก็ติดต่อเพื่อนเพื่อนก็ไม่สนใจไม่รับผิดชอบอะไรเลยเขาบอกว่าถ้าจะไป
ครับ
อ๋อคือถ้าจะไปขอให้หัวหน้างานของเพื่อนเนี่ย ช่วยเจรจาหรือว่าบังคับให้เพื่อนรับผิดชอบเนี่ยมันจะผิดอะไรกับเรื่องพรบทวงหนี้หรือเปล่าอะคะอาจารย์
เราเป็นผู้ค้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เราเป็นผู้ค้ำมันไม่ผิดทวงหนี้แหละขอไปช่วยเจรจาเพราะเราไม่ใช่เจ้าหนี้
ค่ะ
เราไม่ใช่เจ้าหนี้พรบทวงหนี้ใช้บังคับกับเจ้าหนี้กับลูกหนี้เราเป็นผู้ค้ำประกันเมื่อเราเดือดร้อนเราก็ไปขอให้เขาช่วยเจรจาได้ครับ
ค่ะ ค่ะ เอาค่ะแล้วก็คุณบุญช่วยบอกว่าพี่ชายภรรยาเสียชีวิตมีลูก2 คน
ครับ
แล้วก็ พี่ชาย เดี๋ยวนะคะบอกว่าอ๋อพี่ชายภรรยาไปอยู่กินกับหญิงคนใหม่แล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับเขาตอนนี้เสียชีวิตมาปีกว่าแล้วนะคะ
ฮะ
เขาบอกว่าจะช่วยหลานๆอย่างไรให้ได้ทรัพย์สินของพี่ชายเพราะว่าทรัพย์สินข้าวของพี่ชายเนี่ยอยู่บ้านผู้หญิงคนใหม่ทั้งนั้นเลยแล้วก็หลานๆก็ไม่ถูกกับผู้หญิงคนนี้ด้วยอะค่ะ
หลานอายุโตหรือยังไม่รู้
ไม่ได้บอกอายุด้วยค่ะอาจารย์
เลยครับ ก็แม่เขาไปยื่นคำร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกก็ได้ครับ
ค่ะ
ก็มีส่วนได้เสียอยู่นะทรัพย์สินหรือลูกจะไปร้องขอก็ได้ไม่มีปัญหาให้ผู้ปกครองของลูกเนี่ยเป็นคนร้องขอผู้จัดการมรดกได้อยู่แล้วเพราะว่าลูกยังไงก็ต้องได้ครับถึงจะจดไม่จดก็ตามใจลูกต้องได้อยู่แล้วถ้าเขายอมรับว่าพวกนี้เป็นบุตรครับ
ค่ะคุณอเนกบอกว่าไปจองรถไว้แต่ปรากฏว่า ไม่ผ่านไฟแนนซ์ก็จะไปขอเงินคืนปรากฏว่าเซลล์เขาไม่ยอมคืนให้ก็เลยปรึกษามาว่าเจอแบบนี้ทำยังไงดีอะค่ะ
ที่จริงเนี่ยนะครับมัน ผมเข้าใจว่ามันไม่ใช่ใบจองอะใบที่เราวางเงินเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ลักษณะเป็นใบจองจริงแต่ไม่ใช่มัดจำนะครับไม่ใช่มัดจำมันก็ต้องคืนเซลล์ต้องคืน
ค่ะ
ศาลฎีกาเคยตัดสินว่าต้องคืนเพราะไม่ใช่หลักฐานการตั้งใจจะซื้อขายโดยตรงเพียงแต่ว่าวางไว้ก่อนเบื้องต้นเท่านั้นเองลองคุยกับบริษัทดูสิครับ
ค่ะ อีกหนึ่งรายก็แหมไปค้ำประกันรถอีกเหมือนกันค่ะอาจารย์ ชื่อคุณสิทธิพรนะคะ
ครับ
บอกว่าสามีเธอไปค้ำประกันรถให้เพื่อน ปรากฏว่าไฟแนนซ์ฟ้องผู้ค้ำแล้วก็สามีเพิ่งเสียชีวิตเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ เธอก็เลยสงสัยว่าอันนี้มันจะมีผลอะไรมาถึงตัวเธอที่เป็นภรรยาด้วยหรือเปล่า
ครับ เออเราไม่ได้ไปเซ็นยินยอมคงไม่เป็นไรมั้งครับถ้าเราไม่ได้ไปเซ็นยินยอมประการที่หนึ่งประการที่สองผมไม่แน่ใจว่าเขาฟ้องนานไหมแล้วถึงสามีตายหรือสามีตายก่อนแล้วเขาฟ้องอันนี้ต้องดูนิดนึงครับ
ค่ะ คุณเอื้อบอกว่าจ้างผู้รับเหมามาต่อเติมบ้านก็ไม่ได้ทำสัญญาอะไรกันนะคะ แต่ตกลงกันว่าอาจจะจ่าย3งวด
ครับ
งวดแรกจ่ายเยอะหน่อยเพราะมีค่าวัสดุอุปกรณ์ด้วย ปรากฏว่าแค่งวดแรกผ่านไปเดือนกว่าแล้ว
ครับ
ของยังไม่เห็นสั่งมาที่บ้านเลยช่างก็ไม่มา ก็เลยปรึกษาว่าเจอแบบนี้ทำอะไรได้บ้างอะค่ะ
ไม่มาเลยใช่ไหมครับของไม่มาเลย
ไม่มาเลยไม่มาอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะอาจารย์
ผมแนะนำว่าถ้าไม่มาเลยมันต้องแจ้งความข้อหาฉ้อโกงก่อน
ค่ะ
ให้ตำรวจดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกง อ้างว่าจะเป็นช่างแล้วจะมารับงานรับเงินแล้วก็หลอกเราแล้วเอาเงินไปแล้วไม่เคยเอาคนเข้าไม่เคยเอาเครื่องมือเข้าอันนั้นเป็นการฉ้อโกงครับ
ค่ะ คุณวิเชียรบอกว่าเคยค้ำประกันการออกรถให้คนรู้จักกัน ปรากฏว่ารถก็โดนยึด
ครับ
แล้วก็ขายทอดตลาด แต่ว่าเหตุการณ์มันผ่านไปตั้ง10กว่าปีแล้วนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย
นะ
มีจดหมายมาทวงค่าส่วนต่าง 50,000 กว่าบาทกับเขา ก็เลยสงสัยว่านี่มัน10กว่าปีแล้วมันยังมีผลเหรอคะอาจารย์
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
ตอนเซ็นค้ำเนี่ย10 ปีใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าขายทอดตลาดไปกว่า10ปีแล้ว
อ๋อขายได้ระหว่างกว่า10 ปีแล้วเลิกแล้วครับ
เลิกแล้วนะคะ
เลิกแล้วครับเพราะมันบังคับคดีภายใน10 ปี
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ท่านต่อไปบอกว่า
ครับ
กรณีคนขับแท็กซี่ที่โดนร้องเรียนจากประชาชนเยอะมากนะทางกรมการขนส่งทางบกก็เรียกเข้าไปสอบ
ครับ
เขาบอกว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ
ครับ
14-15 ครั้ง นะแต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมกรมการขนส่งทางบกไม่มีมาตรการอื่นเลยเหรอปล่อยให้โดนร้องเรียนได้ถึง 14-15 ครั้งขนาดนี้ค่ะ
ปกติถ้าซ้ำๆกันจริงๆคือ 3-4 ครั้งเนี่ยเขาจะ พักใบอนุญาตแล้วซ้ำๆนะครับ
นั่นน่ะสิคะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นคนเดียวกันแน่หรือเปล่าถ้าเป็นคนเดียวกันเนี่ยเขาต้องเพิกถอนใบอนุญาตได้ครับ
ค่ะ แล้วก็ท่านต่อไปมาทาง Facebook คุณสกลนะบอกว่า
ครับ
เป็นข้าราชการ โดนอายัดบัญชีเงินเดือนเนื่องจากว่าไปค้ำประกันการออกรถให้เพื่อนอีกเหมือนกันนะตอนนี้
ครับ
ไม่ได้รับเงินเดือนนะคะก็เลยปรึกษามาว่าจะทำยังไงอะคะอาจารย์
ข้าราชการโดนอายัดเงินเดือนเหรอครับ
เขาว่าอย่างนั้นนะเขาบอกเขาเป็นข้าราชการตำรวจนะคะอาจารย์
โอ้ข้าราชการตำรวจคงไม่ได้อายัดนะครับอายัดเงินก็ไม่ได้แต่เงินเขาไปติดหักชำระหนี้สหกรณ์หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ละครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะคะบอกว่าขับรถกระบะวิ่งอยู่เลนขวา แล้วก็ชนกับรถจักรยานยนต์ที่มาวิ่งเลนขวาเหมือนกันแต่ว่าไม่มีใครเจ็บปรากฏว่าจักรยานยนต์มาเรียกร้องค่าซ่อมเขาก็เลยสงสัยว่า
ครับ
คือเลนขวาเนี่ยมันไม่น่าจะใช่เลนของจักรยานยนต์นะคะเขาจะต้องจ่ายค่าซ่อมตามที่เรียกร้องไหมคะอาจารย์
คือ ยังผมว่ายังไม่จำเป็นหรอกครับต้องพิสูจน์ก่อนว่าใครถูกหรือผิด
ค่ะ
ถ้าถูกหรือผิดแล้วเดี๋ยวเขาค่อยว่ากันเพราะวันนี้ยังฟังไม่ได้ว่าใครถูกหรือผิดนะครับ
ค่ะค่ะคือการที่บอกว่าจักรยานยนต์มาวิ่งเลนขวาก็จะฟันธงว่าจักรยานยนต์ผิดเต็มๆก็ยังไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ยังไม่ได้ครับเพราะถ้าเขาแซง เขาก็วิ่งขวาได้ครับ
อ๋อค่ะนะวันนี้เข้ามาทั้งหมด14คำถามค่ะ
ผมขออนุญาตส่วนตัวนิดคุณสุนันท์
ค่ะยังไงคะอาจารย์
เมื่อวานเห็นบอกว่าคุณสุนันท์จะติดต่อผมเรื่องอะไรไม่รู้เดี๋ยวติดต่อใหม่หลัง4
ไป อ๋อ
โมงก็ได้นะครับ
อาจารย์ขาเมื่อวานที่คุยกันเรื่องลิขสิทธิ์ตอนเย็นนะคะอาจารย์ นะที่ไปจดเรื่องไปจดทะเบียนลิขสิทธิ์นะคะ
อ๋อเรื่องนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ อาจารย์อาจจะ
อ้าวคุณสุนันท์เองเหรอผมก็งงๆอยู่เนี่ย
งงๆอยู่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนูเองค่ะคุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์
อ๋อ ใช่คุยกันแล้วนี่นะ
ค่ะ
คุยกันแล้วแล้วตกลงแล้วจะเอายังไง
ตกลงก็เดี๋ยวจะให้พนักงานไป คุยกับเจ้าหน้าที่ไปปรึกษาเจ้าหน้าที่โดยใช้เหตุผลเทียบเคียงอย่างที่อาจารย์แนะนำเมื่อวานนี้ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
ใช่ใช่เอาตกลงคุณสุนันท์โทรหาผมเหรอเมื่อวาน
ใช่ค่ะเมื่อวานหนูเองค่ะตอน 4:30ค่ะ
อ้าว ผมไม่รู้ว่าเสียงคุณสุนันท์จำไม่ได้มึนไปหมดแล้วเนี่ย
คะ
ตอบเยอะจ่นมึนโอเค
ค่ะ
ก็แล้วไปยังเป็นห่วงอยู่
ได้ค่ะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณมาก
นะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด